ก็ ผมก็จะมาเล่นเกม ชื่อว่า FIFA เหมือนเดิมนะฮะมาก่อน นี่ครับสักหนึ่ง ครับนี้ ก็จะ กดนะครับ ผมจะสู้ได้ มาเลย ไม่ได้ บาร์ซ่าชนะ ชนะ นี่ก็ เหมือนเดิม จะไม่มาหลายๆภาค มาเล่นเก็บเอง ก็ โหลดรอคนยังไม่มาแล้วก่อนว่า มันกาก นะ เล่นหนึ่งโง่ เล่นทำ นี่ นี่ก็สายดีกว่า ก็ไปเริ่มกันเลยนะ เริ่มจากน้ำ แพ้ไหมครับ แพ้ นอนดัง ครับ ทีมกับอะไร ก็ทีมเลอันมันนะครับแต้ม 7,200 มา มันอยู่กับเรอัลมาดริดนะผมเป็นทีมแมนยูมาก่อน รู้สึกว่าแพ้ไหม นี่เป็นทีมผมครับสามแดนหน้าอย่างเอาเรื่องสามแดนหน้าครับเอาเรื่องกันจัด นี่มันเขาแบบโหดเลยอ่ะ ไม่รู้ผมจะไหวขนาด แต่ผมก็ต้องสู้ได้ ไม่สนนะ โอ้โห ต้องแบบเล่นต้องผมต้องได้ตั้งใจหนึ่งนะ อ้าว โอ้โหไม่ได้ ไปเสียเกมเป็นเกมส่วนของ สงครามนะฮะ จะพยายามมันก็ไม่ได้อะอย่างต้องแบบ กองหลังครับกองหลังก็ทำอะไรไม่ได้เลยที่จะ โอ้ก็ติดบล็อกเกือบ โอ้เกือบเข้า มา ไปแล้วครับเอา คีเดนไปไม่ใช่ โคเรมาที่โคเมน จังหวะนี้ครับโคเมนครับผมก็ได้ออกนำเป็น1-0เป็นที่เรียบร้อยนะครับ โคเมนได้ยิง เล่นกองกลางก็ได้ ก็เล่นกองกลางก็ได้ ตอนนี้ผมก็นำมัน1-0นะครับ ทีนี้จะเกิดอะไรนะ เกิดจริงนี่ไม่ได้พูด อ่านแบบหน้า ต้องเปลี่ยนโรนัลโดไปเล่นหน้า ผมก็เปลี่ยนเป็นเอาโรมาเล่นหน้าย้าย มานี่ครับมานี่ เป็นตำแหน่งให้พี่โตยืนหน้า กับคนหนึ่งทีโอ้ไม่ได้แหลก เกิน ซัดลูกนี้โอ้ยได้ไงอ่ะโคเมน ไม่เป็นไร มันจะเป็นเกมส่วนของเขาแล้ว ใช่ครับเกมสวนจริงๆด้วย เดี๋ยวผมไม่ยอมนี่ไงครับจับ เอ้าผมก็จ่ายค่าคนที่คูเกือบ ไปครับจังหวะนี้ไปครับ โคเมนจังหวะนี้ จะให้โรนัลโดในวันนี้โอ้ไม่ได้เฮ้ย โอ้ ลูกนี้เข้าไปครับผมก็นำโซ่ สู้ ผม โอ้ยครับมาที่อยากมา บอกที่โดอยากมา บอกที่โดอยากโหดนี่โอ้ย ข้างหลังดูเวลาดิ ข้างหลังอะ ก็ข้างหลังใช่ไหมเนาะ ผมก็นำอยู่2-0นะ เกมส่วนของเขาครับ เคเป้วันนี้เฮ้ย ส่วนครับมันเนสเอาอยู่ไหมมันเนส โอ้เกือบก็ไม่เข้าครับ เอสโปยิงเข้าจอครับ มาฮะโอ้โห เกมสวนฮะ เกมสวนครับ ก็เรียบร้อยครับจูน ตีไข่แตกเรียบร้อยก็ นอนตีไข่แตกครับมาถึงเขาไม่อยู่ ไม่เป็นไร เจ็บเปะ อันนี้แบ็คไข่ เฮ้ยจังหวะนี้ ผมได้นำอีกครั้งเป็น3-1นะครับลูกจากของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ เราอย่างคุ้มมิโร่ แน่นอน อ้าวอย่างนี้ครับคุณกัน ส่งให้เอฟคิเดเป้คิเดวิ่งมาให้คิเดไม่ออก ไม่ออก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  ไม่ออกไม่ออก ไม่ตรงนี้ให้ อู้ไม่ได้อู้ยเอาไปครับไม่ไป เกมสวนเปล่าครับ นั่นไงครับผมว่าแล้ว นั่นไงครับมันเน็ต คุณไม่เข้าครับ ยังอยู่ที่3-1ไม่เข้าครับ ดูการตรงนี้ โคเมนโรนัลโดคนนี้เอาโรนัลโด หลุดเลย ก็เรียบร้อยครับนำอยู่ที่4-1โอ้โห น้อง4-1โอ้โห ครับ กี่ตัวแน่นอน ไม่ได้ครับไม่ได้ ไม่ได้ครับ จะให้มาเล็ก นั่นไงครับผมพลาด มาเดนิสเซฟครับ ตรงนี้ ตัว จังหวะนี้ก็เรียบร้อยครับวาโดนหนึ่งครับประตู4-2ก็โดนตีไข่แตกนะครับ เรียบร้อยครับ โอ้ ไม่ยอม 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 ผมไม่ยอม แค่มาเป้ทางนี้ คอมเมนต์ชัดตรงนี้ ดูไม่ได้ ครับ เขาครับก็จบแล้วครับผมก็ชนะ ได้4-2ครับ และ ด้วยเป็นปีศาจเพชร ครับ หากว่าจะได้ทีเดียว ผมดีกว่าหรือเปล่า ผมไม่ดีกว่า ชนะไป กว่าจะได้ คลิปนี้ก็จบไปเรียบร้อยแล้วสำหรับการ เล่นFIFAเซิร์ฟ เขาเซิร์ฟอะไรญี่ปุ่นครับ ก็ เรื่องนี้นะก็ ที่ผมมานี้นะครับ10 นาที ผมจะอัพครับผมก็จะอัพอีก เท่าไหร่ อัพโด ผมไม่รู้นะ อัพหนึ่ง ผมก็จะอัพอะ มันดูแบบลองเห็นว่ามันแบบ โหดไหมนะครับ หลับไป ให้โลก ให้เราวันที่สองดูหน้า นี่น้องก็ อันดับสอง ที่จริงว่านี่มีแบ็คขวานะครับ โอ้โหลืมได้ไง ลืมได้ไง มาไป ให้บอกด้วย ดูนะที่ ดูอัพดูได้นะ ไปที่โลกเลย ก็คลิปนี้ก็ จะเรียบร้อยแล้วกับการมาเล่นเกม FIFA ส่วนญี่ปุ่นก็คลิปนี้ก็จะเรียบร้อยนะครับ